ผมจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ได้ทำการศึกษาต่อทางด้านอายุรกรรมนะครับแล้วก็อายุรกรรมโรคหัวใจรวมถึงการทำหัตถการโรคหลอดเลือดหัวใจที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเช่นเดียวกันนะครับก็หลังจากจบที่รามาธิบดีเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อเกี่ยวกับด้านของ structural heart intervention ซึ่งมันเป็นหัตถการใหม่แล้วก็ยังไม่มีการสอนในประเทศไทยนะครับที่ Cedars-Sinai Medical Center ที่เมืองลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเวลา 2 ปีนะครับผม ส่วนที่เป็นหัตถการที่เป็นเฉพาะทางของผมคือการรักษาลิ้นหัวใจ โดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นของ mitral valve นะครับ tricuspid valve หรือ aortic valve โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำการผ่าตัดเปิดหน้าอกนะครับก็ทำให้ผู้ป่วยมีความปลอดภัยขึ้นฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับก็เรื่องของการซ่อมลิ้นหัวใจโดยเฉพาะลิ้นหัวใจ mitral กับ tricuspid เนี่ยครับก็ถือว่ายังมีแพทย์ที่ทำหัตถการนี้ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองหรือว่าในทวีปเอเชียเองก็ตามมีคนทำหัตถการนี้ค่อนข้างน้อยผมก็เป็นหนึ่งใน แพทย์ยุคต้นๆที่เริ่มทำหัตถการนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับผมก็โดยเฉพาะหัตถการที่เราเรียกว่า mitral valve clip นะครับก็เป็นหัตถการใหม่นะครับซึ่งทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นที่โชคดีนะครับช่วงที่ training เนี่ยผมได้ training ที่โรงพยาบาลที่ทำเยอะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอเมริกานะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าบำรุงราษฎร์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพครับผมมองเห็นว่าโรงพยาบาลที่สามารถช่วยเหลือคนไข้ได้แล้วก็ ทางผู้บริหารเองเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็แสดงให้เห็นถึง passion ที่อยากจะให้พัฒนานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ structural heart intervention ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองก็ตามและในภูมิภาคเนี่ยผมมองเห็นความตั้งใจของผู้บริหาร ผมคิดว่าก็เราจะนำการรักษาที่ดีที่สุดให้ผู้ป่วยนะครับให้ผู้ป่วย กลับเข้าสู่สังคมกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับฟื้นตัวรวดเร็วแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นครับ